ก็นะ
เงียบ
มันจะเจ็บนิดนึงนะแต่พอเราเอาออกแล้วมันก็จะรู้แบบอีตรงเนี้ยมันก็จะหายไปอ่ะอีตรงคาตอของเองเนี่ยแล้วเองก็ไม่ต้องไปให้เขาตัดแบบนี้อีกนะเพราะว่าการตัดแบบนี้มันจะทำให้เป็นเล็บขบเรื่อยๆเนี่ยอย่างเงี้ย ตัดเป็นสามเหลี่ยมอันนี้มันไม่ได้จั่วสร้างบ้านนะนี่มันเล็บ จะไม่ต้องมาตัดเป็นสามเหลี่ยม บางคนคิดว่าสวยแล้วมั้งตัดเล็บเป็นสามเหลี่ยมไม่ใช่
อันนี้ดื้อด้วยว่ะ
เหนียว นานมาก เนี่ยดูดิ ทรงเล็บเสียหมด เนี่ยเอาพอเอาแค่นี้